Good morning ทาซาน
Morning
ทาซาน น้องทาซาน
น้องน้ำตาลเอาพี่พี่มาเยี่ยม พี่ยมพี่ยมล่ะเจอเจอยัง
หืม พี่ยังไม่เจอพี่มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงทาซานเมื่อคืนไปหาพี่แฟรงค์ ง่วงเหรอ
พี่
รู้ไหม
พี่แฟรงค์ก็ง่วงเหมือนกัน
แต่ตอนหาพี่โตไม่เจอ
ทาซานหาพี่โยมไม่เจอ
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์ไปหา พี่แตงจะได้ถามพี่แบงค์ว่าเจอพี่โตไหมได้ไปนอนตัดดูไหม
ฮะ
ได้ไปนอนตัดดูไหม
ไม่พี่โยมไม่ได้ไปหาพี่แฟรงค์เลยมีอะไรไหนไหนทาซานลองเล่าให้ฟังดิเมื่อคืนตอน พี่โยมออกไปล่าสัตว์กับพ่อเนี่ยเป็นไร
ไม่ไม่รู้พี่ตมฮะ พี่ตมก็กลับมาบ้านแล้วก็อาจารย์หลับกันมืดเลยแล้วก็พี่ตมก็หายไป
พี่โยมก็หาย
แล้วแล้วอาจารย์ก็ตื่นตื่นมากินน้ำพี่ แล้วอาจารย์ก็ไม่เจอพี่ยมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปน้องทาซานไว้เยอะๆนะเพราะว่าพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยน่าจะคิดถึงน้องทาซานนะไม่ใช่แค่พี่พี เอฟ ซี นะ ผมเองก็คิดถึงเหมือนกันนะทุกคน ล้างขาด้วยนะทาซาน ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะทุกคนทุกคนรู้ไหมครับว่าผมนอนเมื่อคืนเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะทุกคนครับ เมื่อคืนเนี่ยช่วงประมาณตีสามเกือบตีสี่นะครับ น้องทาซานเนี่ยอยู่ๆเขาก็โผล่ไปบ้านผมอีกแล้วนะครับเขาโผล่ไปเนี่ยแปลกมากๆเลยทุกคน คือเขาโผล่แล้วคือ จังหวะนั้นน่ะคือผมนอนแล้วผมไม่รู้เรื่องผมอยู่ในห้องนะครับ และน้องทาซานเนี่ยได้ไปเรียกพี่ใหม่แล้วก็ไปเล่าอะไรให้น้องใหม่ฟังไม่รู้น้องใหม่ก็เลยตื่นเช้ามา มาเล่าให้ผมฟังนะทุกคน ว่าประมาณว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องทาซานมาหาเนี่ยเหมือนว่าพี่ยมเนี่ยเหมือนหายตัวไปนะทุกคนน้องทาซานบอกว่าพี่ยมเนี่ยออกไปล่าสัตว์ กับพ่อเนี่ยตั้งแต่ประมาณสามทุ่ม และทีเนี้ยพ่อเขาคือนัดกันไว้ให้กลับมาที่ตรงนี้อยู่ๆเนี่ยพี่ยมก็ไม่กลับมาเลยน้องทาซานก็จุดไฟก็รอกินข้าวกับพ่อแต่ก็ไม่เจอพี่ยมนะถึงประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนพี่ยมก็ยังไม่กลับมาก็ยังไม่เจอตัวนะ เหมือนทีเนี้ยน้องทาซานก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครพี่ยมมาหาผมหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยอาจจะมาหาลูกสาวเขาหรือเปล่าน้องทาซานก็เลยมาที่บ้านผมปรากฏว่าไม่เจอพี่ยมนะก็เลยไปเล่างัวเงียอะไรก็ไม่รู้ให้น้องใหม่ฟังผมก็เพิ่งตื่นมาเลยทุกคนตอนเช้าเนี่ยผมต้องรีบปีนมาเลยตอนเนี้ยเพิ่งจะประมาณหกโมงเช้านะเดี๋ยวผมจะให้ เรื่องราวมันเป็นไงเดี๋ยวผมจะให้น้องใหม่เนี่ยเล่าให้ฟังนะน้องใหม่เข้ามาดิเมื่อคืนมันเป็นยังไงน้อง
ก็สวัสดีนะครับพี่ชื่อหมายครับเมื่อคืนน้องนาซันมาหาตีสามเลยพี่มันเรียกอะมันเรียกพี่แฟรงค์
อืม
แต่ผมตื่นมาตกใจเห็นน้องนาซันมาตีสามผมยังงงอยู่มาได้ไงพี่ มัน
น้องน้องทาซานมาบอกว่าอะไร
ไม่รู้ว่าพี่ยมหายหายไปไหนไม่รู้แบบ มาได้ตีสามอะแบบ
พี่โยมหาย
ใช่พี่พี่ยมหายอะ
แสดงว่าน้องทาซานก็ตอนนี้ก็พอเขามาหาผมเสร็จเขาก็ไม่ได้นอนนะเขาเขาได้นอนไหม
ไม่ได้นอนเลยพี่
เขาก็กลับมาเลย
อืมก็มาดีตีห้ามั้งเมื่อคืนผม
กลับมาตีห้าโอ้โหทุกคนผมบอกให้ผมเนี่ยช่วงนี้แล้วก็นอนดึกนะครับแล้วก็ต้องดูแลน้องดอกมุ้งดอกไม้อะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เมื่อเช้าผมตื่นมาก็เลยให้อาบนุงอาบน้ำน้องดอกไม้อาบน้ำแล้วก็ให้น้องนั้นเนี่ยไปส่งที่โรงเรียนนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็เลยปีมาหาน้องทาซานก่อนนะครับไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพี่ยมนะพี่ยมหายตัวไปแบบปริศนาแบบนี้ทุกคนแปลกๆนะครับเพราะว่าอีกอย่างเขาก็อยู่ในป่าด้วยนะทุกคนเอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้ไหนๆก็เราก็มาถึงขนาดนี้ละเดี๋ยวผมจะลองไปหาน้องทาซานนะไม่รู้ว่าเช้าๆแบบนี้น้องทาซานเขาจะขึ้นไปหาพ่อเขาหรือว่าเขาจะลงมาอยู่ข้างล่างนั่นแหละก็ไม่รู้นะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทาซานด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนแล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปหรือถ่ายทำน้องทาซานตลอดไปนะทุกคน พี่ๆคนไหนที่ดูคลิปของพวกเรานะ ผมกล่าวเลยนะทุกคนอย่าข้ามโฆษณานะถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราได้นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนแล้วก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่โยมด้วยนะขอให้หาตัวพี่โยมเจออย่างไวๆนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปหาน้องทาซานกันดีกว่าอยากรู้ว่าน้องทำอะไรอยู่แล้วก็อยู่ที่ไหนนะครับไป ทุกคนครับก่อนที่ผมเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาหาน้องเนี่ยทุกคนฟังจากเสียงผมได้เลยนะครับเสียงผมเพิ่งตื่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้แล้วก็เช้ามาเนี่ยผมก็เลยให้น้องใหม่เนี่ยได้ไปซื้อของมาเล็กๆน้อยๆน้องใหม่ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย
ขนมแล้วก็นมแล้วก็น้ำเปล่าพี่
ซื้อขนมปังมากี่ห่อสามห่อเหรอ
สามห่อ
แล้วก็มีขนมแล้วก็นมแล้วก็น้ำเปล่านะทุกคน
ใช่พี่
เอาแค่นี้ไปก่อนเพราะว่าผมเนี่ย เพิ่งตื่นแล้วก็ผมก็รีบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทาซานกันนะ ว่าทาซานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ทาซานเนี่ยน่าจะสบายดีแต่พี่ยมเนี่ยหายตัวในป่าปริศนาแบบนี้ทุกคน มัน เสียงอะไรวะ
นมพี่
เสียงนกนะ
กระลอกกระลอก
เออตื่นเช้านะทุกคนผมตื่นเช้าทุกวันเลยนะครับไม่เป็นไรวันนี้เราก็มาหาทาซานแบบเช้าๆเลยแล้วกัน บรรยากาศยามเช้านะ
ไม่แนะนำเลย
ก็ อืมผมอะ ผมเองก็ได้แค่ล้างหน้าล้างตานะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ก็สวัสดียามเช้าทุกคนเลยนะทุกคน มาพบกับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ถามว่าง่วงไหมก็ง่วงนะเพราะว่าผมเองก็ช่วงนี้ไม่พักผ่อนแบบไม่ค่อยเพียงพอนะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเจ็บท้องเจ็บท้องอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะเราก็สู้กันไปชีวิตคนเรานะทุกคน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆทุกคนที่ดูคลิปนี้นะอย่าเพิ่งท้อกันนะทุกคน ดูอย่างมีความสุขนะครับ น้องใหม่เราจะเจอน้องทาซานบ่
เอ้ย มันมีเสียง
ได้ยินไหม
มันมีไม่แว่วพี่
เหมือนได้ยิน
ไม่แว่ว
ใช่เหรอ
ทีนี้
น้องทาซานกลับมาบ้านตีห้าตอนนี้หกโมง ผมก็เดินทางมาเลยนะเพราะว่า ผมเองก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะ ทุกคนบรรยากาศยามเช้าดูน้ำนี่สวยมากเลยนะครับ นี่น้องใหม่ก็ล้างหน้า
อ่าเฮ้ย
เดี๋ยวล้างขานิดนึง ผมเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยหรือว่ามาในป่าเนี่ย ต้องมีของติดไม้ติดมือมานิดๆหน่อยๆนะพี่ๆ เพราะว่า มันทำให้ผมหิว หรือว่าบางทีทำให้น้องหิวเนี่ยเราก็จะได้นั่งกินด้วยกันได้นะ
พี่แบ๊ก น้องตา
นะ
น้ำอยู่พี่
อยู่ปะ อยู่อยู่อยู่ทาซานอยู่นะ
น้ำอยู่พี่
อืมทาซานอยู่นี่
ไม่เคยได้ไม่ได้นอนนะพี่
แสดงว่าเมื่อคืนน้องทาซานไม่น่าได้นอนว่ะ
เดี๋ยวพี่มาก็ เสียแล้วนะ
หงุดหงิดนะทาซานวันนี้
น้องอาจารย์ อ๋อ
หลับ
เพื่อนบอกมันเป็นนี่ก็ไม่เหมือนกัน
Good morning ทาซาน
Morning
ทาซาน น้องทาซาน
น้องอาจารย์เอา พี่พี่มาเยี่ยม พี่ยมพี่ยมล่ะ
อืม
จะจะยัง
พี่ยังไม่เจอพี่มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงทาซานเมื่อคืนไปหาพี่แฟรงค์ ง่วงเหรอ
พี่
รู้ไหม
พี่แฟรงค์ก็ง่วงเหมือนกัน
ถ้าร้านหาพี่โตไม่เจอ
ทาซานหาพี่โยมไม่เจอ
ใช่ เดี๋ยวถ้าจารย์ไปหา พี่แตงจะได้ถามพี่แบงค์ว่าเจอพี่โตไหมได้ไปนอนกับตู้ไหม
ฮะ
ได้ไปนอนกับตู้ไหม
ไม่พี่โยมไม่ได้ไปหาพี่แฟรงค์เลยมีอะไรไหนไหนทาซานลองเล่าให้ฟังดิเมื่อคืนตอน พี่โยมออกไปล่าสัตว์กับพ่อเนี่ยเป็นไร
ไม่ไม่รู้พี่ตมฮะ พี่ตมก็กลับมาบ้านแล้วก็อาจารย์หลับกันมืดเลยแล้วก็พี่ตมก็หายไป
พี่โยมก็หาย
แล้วแล้วอาจารย์ก็ตื่นตื่นมากินน้ำพี่ แล้วอาจารย์ก็ไม่เจอพี่ยมเลยถาม
เดี๋ยวพี่แฟรงค์เดี๋ยวพี่แฟรงค์ตั้งกล้องก่อนนะ
เดเดถามเพราะ
อืม
เพราะได้เจอพี่โตไหมเพราะว่าไม่เจอ
ไม่เจอพี่โยม
อาจารย์ อาจารย์ก็เลยโดดลงเดินลงมา
โอ้โหทาซานก็เลยไปหาพี่แฟรงค์ตอนตีสองตีสามเนี่ยนะ
อาจารย์ อาจารย์โดนหมากัดด้วย
โดนหมากัดก็บอกแล้วบ้านพี่แฟรงค์ไอ้ทาซานอย่า
เลือดออกเลย
ทาทาซานอย่าไปช่วงดึกดึกดื่นดื่นถ้าทาซานไปเรียกชื่อมันด้วย นี่ทาซานพี่แฟรงค์ซื้อขนมมาฝากด้วยครับ
มากินดิ
ครับอ่ะกินเลยเต็มที่เลย
อ่า
ว่าจะ
เมื่อคืนตอนตีห้าทาซานกลับมาทาซานนอนไหนอะ
นอนนี่เสร็จ
เลยที่นอนรู้นี่
จะนอน จะนอนได้เดิน
ทาซานนอนหลับเลย ท
แล้วมันที่มันมีตัวอะไรแต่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 ด่า
นกหรือเปล่า
มันเป็นกระรอก
โอเคทาซานกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยคุยค่อยว่ากัน แล้ววันนี้จะตามหาพี่ยมไหม ง่วงเหรอทาซานง่วงนะทุกคนผมเองก็ง่วงเหมือนกันนะ
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยพี่พึ่งวะ
อืมเมื่อคืนมาตอนตีสาม
แล้วฉัน ถ้าเรายังไปเจอพี่ใหม่เล่นเกมดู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 
อ๋อทาซานไปเจอพี่ใหม่เล่นเกม
พี่ใหม่ พี่ใหม่
ว่าแล้วทำไมเจอน้องใหม่น้องใหม่เล่นเกมเอง
ถ้าจารย์ก็ไปถามพี่ใหม่เลยพี่โดมบอก พี่พี่ใหม่บอกไม่เจอ
ไม่เจอ โอเคกินขนมเลยทาซาน พี่แฟงซื้อมาให้นะพี่แฟงรีบพี่แฟงก็เลยซื้อมาได้เท่านี้
พี่พี่แจ๊ เอ๊ะพี่แจ๊แต่ให้หนูหน่อยหนูเจ็บแขน
มาพี่แกพี่แกมา
หนูเจ็บแขน
พี่แกนะจ๊ะ อ่าได้
มันได้ พี่แจ๊
ครับ
มันไม่มีอะไร
อ้าว ไหนเอามาดูใกล้ๆดิ
จะน้องไม่มีใจ
ทุกคนดู สมัยนี้ขนมดูดิ อะไรเนี่ย มันอุ้ย ทาซานไม่ต้องกินหรอกมันไม่มีไส้ไม่มีอะไรเลยอะไรวะเขาทำมาหลอกเนี่ยวะเนี่ย
โห
เสียตังค์ฟรีเลยครับ
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรทาซานไปกินขนมปังอย่างอื่นไป
โอเค
ดูดิ
มันมีมาไหม ที่มาทิ้งไปแต่ใจนะ
ให้พวกนกพวกอะไรกินก็ได้ทาซาน เนี่ยทาซานมานอนนี่ตั้งแต่ตีห้ายังไม่ได้ไปหาพ่อเลยเหรอ
ดังเดี๋ยวก็ทิ้งไปกินข้าวแต่ใจมันนอนก่อน
จ้ะ โอเค วันก่อนไปกินข้าวบ้านพี่แฟงอร่อยไหม
บ๊ายบาย แต่ฉันดื่มและแต่งอะไรนะ พี่แจ๊
ทา ทาซานชอบกินคั่วกลิ้งนะทุกคน ผมผัดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเอาหมู หมูคั่วกลิ้งอ่ะเหมือนคล้ายๆผัดกะเพราผัดคั่วกลิ้งแห้งๆให้น้องแล้วก็ใส่ ขมิ้นนิดหน่อยอ่ะแล้วก็ตามเครื่องโอ้โหน้องทาซานชอบมากเลยอ่ะ
ใช่แต่ฉันชอบ
กินนมเลยทาซานกินได้เต็มที่เลยกินให้อิ่มนะ เดี๋ยวทาซานจะไปหาพ่อไหมเนี่ย
เรียนก็ขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวค่อยขึ้นไปโอเค
แต่เราไม่ได้ล้างหน้าล้างตา
อืม ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนหรือว่าจะล้างหน้าก่อนแล้วก็
กินให้เสร็จก่อน
กินอ๋อกินให้เสร็จก่อน
แต่จันเจอไม่ต่างหน้าแล้วมีอะไรขึ้นมาตรงตาไม่รู้
โอเค
มันเจ็บตา
ทาซานเราตื่นเช้ามาน่ะเราต้องล้างหน้าแปรงฟันนะก่อนเราจะกินอะไรเข้าไปรู้เปล่า
โอเค
หรือว่าทาซานตื่นมาเนี่ยต้องกินน้ำก่อนอย่างน้อยอ่ะหนึ่งแก้วรู้เปล่า
กินนมก่อน
ใช่ตอนนี้กินนมไปก่อน ยุงเยอะมากเลยนะทุกคนขนาดมาช่วงเช้าแบบนี้ พี่แฟงก็ง่วงๆเหลือเกินแต่พี่แฟงก็เป็นห่วงทาซานกับพี่ยมไง ทุกคนครับพี่ยมหายตัวไปปริศนาแบบนี้ผมว่าน่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าในป่าแบบเนี้ย
พี่จอมกลับไปพม่าแบบไม่รู้
โอ้โหกลับไปพม่าเหรอ กลับไปทำไมอ่ะ
หืม อืม
เดินทางไกลเนี่ยพี่โยมกล้าไปเหรอคนเดียวอ่ะ
ไอ้ที่นั้นพี่จอมนอนฝันอะไรไม่รู้
พี่โยมนอนฝันอะไรก็ไม่รู้
แล้วมากอดตาต่าง
มากอดทาซาน อืม
พี่จอมไม่รู้มันฟัง อืม
ทาซานกินให้อิ่มก่อนนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ให้น้องทาซานเขากินก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไม่ถามเซาซีนะเดี๋ยวน้องติดคอนะทุกคน
อ้อ
ยุงกัดแล้วน้องตัน
อืม
นี่ทาซานก็มาอยู่ได้สี่วันเลยดิเหลือแค่หกวันเองใช่ไหม
ก็
โอเค
อาทิตย์หน้าได้กลับพี่
แล้วอะไรก็จับบ้าง
อาทิตย์หน้าน้องทาซานก็กลับแล้ว
มันไม่ได้ จับจับไปนู่นพม่า
น้องทาซานกลับไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามาอีกเมื่อไหร่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปน้องทาซานไว้เยอะๆนะ เพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ย น่าจะคิดถึงน้องทาซานนะ ไม่ใช่แค่พี่ๆ เอฟ ซี นะ ผมเองก็คิดถึงเหมือนกันนะทุกคน วันนี้เป็นเช้าของวันที่สิบนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สิบนะครับ เป็นวันพุธนะ เป็นวันพุธที่สิบนะครับ เป็นวันพุธที่ เป็นวันพุธที่สิบนะทุกคน เดี๋ยวผมว่าคลิปเนี้ยผมจะลงตอน วันที่สิบเอ็ด วันพฤหัสประมาณสักเก้าโมงสิบโมงดีกว่า ประมาณสิบโมงนะ พี่ๆรอติดตามกันได้เลยนะครับ อร่อยไหมครับทาซาน ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆนะ กินให้อิ่ม ทาซานง่วงนอนนะทุกคนก็เลยพูดน้อยนะผมเองก็ง่วงนอนเหมือนกัน เราก็ให้ดูแค่บรรยากาศนะ ทาซานนอนบนต้นไม้ ไม่กลัวหล่นเหรอครับ
แต่นอนดินก็
อ๋อทาซานนอนชินแล้ว ก็ระวังระวัง save ตัวเองบ้างนะเผื่อหลับลึกอะไรขึ้นมาเนี่ย
ยุงเยอะเลยพี่
ยุงมันเยอะด้วยระวังหล่นนะรู้เปล่า
พี่ยม พี่ยม
กิ่งไม้หล่น
กิ่งไม้หล่นไม่ใช่พี่โยม ยุงเยอะจริงทุกคนบอกเลย แล้วก็ พี พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะ พี พี เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้มันมีเพจสัปเหร่อเนี่ยเขาชอบดูดคลิปผมไปลงนะ แล้วก็ผมเข้าไปเช็คเพจเขาเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่ามี พี พี เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดมากเลยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยเข้าไปจะส่งของนู่นส่งของนี่ให้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเพจสัปเหร่อเนี่ยเป็นสัปเหร่อเป็นเพจที่แบบว่า จะเรียกว่าโจรก็ได้นะ เอาคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไปทำมาหากินนะทุกคน ยังไงก็ใครที่ดูใน YouTube นะทุกคน ดูผมใน YouTube ตอนนี้เนี่ยคลิปเนี่ย ถ้าไปเจอในเพจสัปเหร่อชื่อว่าสัปเหร่อเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นเพจปลอมนะ ไม่ใช่เพจจริงนะ เพจจริงของผมเนี่ยชื่อ Mister Frank ล่าท้าผีนะทุกคน ถ้า พี พี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านที่ดูผมไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยผมจะให้ดูนะว่าเพจ ปลอมเนี่ย หรือว่าคนที่เขาเอาคลิปเราไปลงเนี่ย หน้าตาเป็นแบบไหน เอารูปภาพดาราท่านหนึ่งมาหากินนะครับ เขาตั้งเป็นรูปดารานะทุกคน เนี่ยเขาเป็นมิจฉาชีพนะทุกคนระวังกันไว้ด้วยนะครับ เขาเป็นมิจฉาชีพของจริงนะทุกคน ทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะ อย่าไปโอนเงิน อย่าไปส่งของอะไรให้มั่วซั่วนะครับ เพราะว่าเพจน้องแฟรงค์เนี่ย เพจจริงเนี่ยชื่อ Mister Frank ล่าท้าผีนะทุกคน ผมบอกพี่ๆไว้ก่อนนะ ไปค้นหาได้เลยนะครับ
พี่แจงคือพี่แจง
ครับ
พี่แจงคือพี่แจง
ใช่พี่แฟรงค์ก็ต้องชื่อพี่แฟรงค์สิ ชื่ออื่นเนี่ยไม่ใช่นะ ผมไม่ได้เป็นสัปเหร่ออะไรทั้งนั้นนะครับ
มีตับแฝง
ทุกคน ระวังกันไว้ด้วยนะ ผมฝาก พี พี เอฟ ซี นะ เพราะว่า พี พี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเนี่ยบางทีเนี่ยผม
ง่ายเหรอ
พี พี เอฟซี
หืม
หลาย ๆ ท่านเนี่ย บางทีเนี่ย
เอาเลย
มาดูคลิปผมเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยไปดูดคลิปคนอื่นมาลงหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคนเพจ Mister Frank นี่เป็นเพจของผมจริง ๆ นะ ดูผู้ติดตามนะทุกคน ผู้ติดตามผมหลักแสนนะครับ ในเพจนะ ใน YouTube ก็ช่องนี้นะครับ ผู้ติดตามก็หลักแสนเหมือนกันนะ ทุกคนดูดีๆนะครับ อย่าไปหลงเชื่ออะไรมันที่มันง่าย ๆ นะทุกคน คือ ถ้าทุกคนไปดูเพจเขาอ่ะเขาจะทำให้เสียงมันไวขึ้น แล้วก็เสียงเนี่ยจะไม่ใช่เสียงผมนะ
ลุงแจงประเมินจะไป
ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้พี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยไปดูคลิป ไปดูคลิปปลอมนะครับ แล้วก็ไปโดนหลอกนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ผมไม่มีการส่งหมายเลขบัญชีไปให้ใครโอนเงินมาให้มั่วซั่วนะครับ นะครับ พี เอฟ ซี ฝากกันไว้ด้วยนะ คือผมไม่สามารถรับผิดชอบได้นะ ถ้าพี่ พี เอฟ ซี โอนเงินกันผิด แล้วก็เข้ามาด่าเข้ามาว่านะครับ ทุกคน ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาทำแบบเนี้ยมาหลายรอบแล้ว แล้วเขาทำมาเป็นเดือนๆแล้ว แล้วเขาเองก็ได้เงินมหาศาลเลยนะ และช่วงเนี้ยรายได้ผมเนี่ยมันลดลงจากเมื่อก่อนเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะ หายไปแบบ เยอะมากๆเลยนะครับ เขาทำแบบเนี้ยเขาก็บาปทุกคน
ตังที่แดงหน้าเหรอ
ตังพี่แฟรงค์ไม่ได้หายครับ คือรายได้พี่แฟรงค์เนี่ยมันน้อยลงมากเลยทาซาน เพราะว่าตั้งแต่มีเพจสับเหร่อเนี่ย
ตังดู
พี่แฟรงค์มาถ่ายทาซานเขาก็เอาคลิปพี่แฟรงค์ไปลง แล้วก็คนไปดูเขา
ก็เอาแต่ไป
ใช่
ถ้าเอาไปทำอะไรได้
เขาเอาไปลงคลิปแล้วก็เขาไปหาตังค์ไงครับ
ถ้านี่ใจไม่ดี
ใช่ เขานิสัยไม่ดี
ถ้าเอาต้องที่แดง
ใช่ เขาเอาของพี่แฟรงค์ ไม่เป็นไรทาซาน ถ้าเขาทำแบบนั้นเขาคิดว่าดี เขาเลี้ยงครอบครัวได้ก็ไม่เป็นไร พี่แฟรงค์ก็โอเค
โอเค
ทาซานจะไปไหนล้างหน้าล้างตาเหรอ
ได้
โอเค กินนมหมดไหมนั่นน่ะ
ไม่หมด
ทาซานกินให้หมดได้ไหม พี่แฟรงค์เสียดายอ่ะ เพราะว่าพี่แฟรงค์
โอเค
ซื้อมาให้ทาซานอ่ะ ทาซานเหมือนจะอ้วนขึ้นนะ ตั้งแต่เจอพี่แฟรงค์เนี่ย อยู่กับพี่แฟรงค์เนี่ย
ตัวแห้งแป๊กเลย
อืมเมื่อก่อน
หมดแล้ว
ตอนเจอทาซานใหม่ๆนี่
แล้วนี้นะ
ไม่ไม่ไม่อย่าไปทิ้งส่งใส่ใส่ถุงขยะไว้ดิ ใส่ถุงขยะไว้
แต่เดี๋ยวแบบนี้ก็ได้ โอเค
โอเคเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ทาซานมากินใช่ไหม
แต่ ทุกคน มันได้ยินเดี๋ยว เดี๋ยวให้มันเจอเดี๋ยวจะจะไปด้านหน้านะ
อะไรนะ
จะจะไปด้านหน้า
จะไปล้างหน้า
จะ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 นำจ่ายก่อน
ออกกำลังกายก่อน ดีมาก ผมก็สดชื่นเหมือนกันนะทุกคน
อ่ะ
โอเจนี่เจ้า
ไม่เป็นแต่การโดนมาตัดเด็
เมื่อคืนโดนหมากัดโดนไหม
โดน
โดนนิดหนึ่งใช่ไหม
จะตายนี่
ไหนโอ้ย
แดงเลยพี่
อืม
เมื่อมันกระโดดจัดตัน
อ๋อมันกระโดดกัดดีนะไม่โดนอ่ะ
แล้วจะกระโดดปุ๊บ
ทาซานไปตอนดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยทุกคนผมก็เลี้ยงน้องหมาไว้ด้วยนะครับ พอเวลาคนแปลกหน้ามาค่ำๆคืนๆเนี่ย พอเวลาไม่พูดไม่จาเนี่ยผมบอกเลยว่าโดนแน่ๆ เพราะว่าน้องหมาที่ผมเลี้ยงเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะห่วงบ้านนะครับ
ไอ้กุ้งไงพี่
ใช่กุ้งมันไม่ได้กัดใครมั่วนะทุกคน ก็ดูน้องทาซานไปผมยาวพลุงพลังแบบนี้ มันก็ตกใจไม่เรียกชื่อมันด้วย
จริงพี่
เป็นผมผมก็ตกใจนะทุกคน มาแบบ <laughs> ตีสองตีสามอะไรแบบเนี้ย ผมก็บอกกับน้องนะ ถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ยไปหาผมได้ตลอดเลยนะทุกคน ผมก็ไม่ได้ว่าน้องหรือว่าอะไรนะ น้องไปผมก็ดีใจทาซานไปล้างหน้าไหม เดี๋ยวจบ อ้าวเอาขนมไปด้วยเหรอ
เอาไปมันเดินเดืออีก
มันยังเหลืออีกดีมาก
ที่ไหนที่ไหนจ๊ะ
ไปให้พี่ใหม่ถือนมให้ก็ได้ ไปล้างหน้าล้างตาก่อนทาซานจะได้สดชื่น
เดี๋ยวดูนี่นะ
ผมเองก็ได้แค่ล้างหน้าล้างตา ตื่นมาแปรงฟันนะ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าเสร็จจากเนี้ย ผมจะกลับไปอาบน้ำอาบท่านะทุกคน แล้วก็ทำกับคุงกับข้าวให้น้องๆกินนะ น้องๆเองก็ยังไม่ตื่นกันเลยนะครับ เห็นน้องใหม่เออ ผมก็เลยแบบน้องทาซานไปเห็นน้องใหม่ผมก็เลยชวนมานะ ง่วงนะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะ ให้ผมมีคนดูเยอะๆ ปังๆนะ ผมจะได้มาหาน้องทาซานบ่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เจออีกหรือเปล่านะ ถ้าคลิปเนี่ยคนดูเยอะๆเนี่ย ผมจะลองขอร้องน้องทาซานแล้วก็ผมจะลองเจอพ่อเขาอีกสักครั้ง จะลองให้เขาอยู่อีกนานๆ สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้ไหมทุกคน ถ้าคลิปนี้คนดูเยอะๆนะ คนกดไลค์สัก
อืม
คนกดไลค์หมื่นหนึ่ง คนดูสักสามสี่หมื่นอ่ะ เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะลองขอร้องพ่อน้องทาซานเนี่ย ให้อยู่อีกสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
เดินถอดนะถ้า
ทาซานขอพ่อดูนะ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่ง พรุ่งนี้เย็นพี่แฟรงค์จะมาหาพ่อทาซานนะ โอเคไหม
ให้อาจารย์ให้พ่อลงมาก็ได้
โอเค ให้
พ่อจะลงมาบ้างไหม
อืม ให้พ่อลงมาก็ได้ ทาซานไปล้างตรงที่น้ำไหลแรงๆดีกว่ามั้งพี่แฟรงค์ว่า ล้างหน้าล้างตาล้างแขนล้างขาด้วย เพราะว่ามันจะได้สดชื่นไง โอเคไหม ล้างขาด้วยนะทาซาน
โอ้เจอแล้วเจอแล้วจ้า
เสร็จยัง
เจอแล้วจ้า
สดชื่นไหม
โอ้ยอยู่ไม่ไกล
อืม ยุงก็เยอะ ทาซานระวังยุงนะ ยากันยุงก็ไม่ ไม่ ไม่ใช้ไม่ทานะทุกคน ผมก็เอามาให้นะ เอามาให้ครบทุกอย่างแล้วก็วันนั้นน่ะ น้องทาซาน และตังค์อ่ะที่พี่แฟงให้อยู่ไหม ยังอยู่เหมือนเดิมไหม
การ
ตังค์ใช่
การการด่านหน้า
ใช่ ตังค์พันห้าที่พี่แฟงให้ไปอ่ะ
อ๋ออาจารย์เก็บไว้ดีจ้ะ
เก็บไว้ที่พ่อ โอเค ถ้าถ้า
อาจารย์เอออาจารย์อาจารย์พ่อพ่อก็ไปพม่าด้วยวันนั้น
โอเคทุกคน
เพราะพ่อรู้แล้วตังมันไปแยกได้ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ ตังค์
มันไปแยกได้เท่านี้เอง
อ๋อ โอเค
ที่ที่ตัวนั้นมาแรกมันเป็นตังตอนด้า
อ๋อ ตังค์ดอลลาร์ อ๋อ ตังค์ดอลลาร์มันก็แลกได้เยอะดิ โอเค
พ่อพ่อดิน
ทาซานงั้นพี่
อาจารย์ไปได้ได้ท่าน
ทาซานงั้นพี่แฟรงค์ขอกลับก่อนได้ไหม
นะ
ทาซานก็ต้องกลับไปหาพ่อใช่ไหมล่ะ
เอาเลยครับ
อ่ะ
พี่หนุ่ยเดี๋ยวพี่หนุ่ยเดี๋ยวครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะกลับไปทำกับข้าวนะบ๊ายบายทาซานเดี๋ยวเจอกันใหม่นะรู้เปล่าเดี๋ยวพี่แฟรงค์มาหาพรุ่งนี้เย็นนะไม่งั้นถ้ามีเรื่องเดือดร้อนร้อนใจอะไรก็ถ้าพี่ยมยังไม่กลับมาก็ไปหาพี่แฟรงค์เลยนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายทาซาน
ครับผม บ๊ายบาย
โอเคดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับ
<coughs> เอาทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกับน้องใหม่เนี่ยขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเรามาตั้งแต่หกโมงนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องกลับไปทำกับคุงกับข้าวอะไรอีกนะครับ เพราะผมเองก็เริ่มหิวข้าวแล้ว ก็ถ้ายังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการถ่ายทำคลิปตลอดไปนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมเนี่ยจะมาทำอะไรจะไปไหนนะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ